อ่ะโอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคตรหยอง X2 นะครับ ซื้อกับหยองที่ถามไปเมื่อวานเนาะวันนี้มาอยู่กับที่เบ็ด8นะครับนี่ผมถามไป อยากเห็นเกมอะไรนะผมไปอ่านเมนต์มาแล้วนะครับมี Lucky Neko ด้วยนะครับกำนันสาวใช่ไหม ผมอาจจะ โอ้โหเมน300นะครับผมแล้วก็เกมแต่ละเกมก็ เยอะนะครับเพราะงั้นผมจะไล่อ่านไปเจอเกมไหนก็ขอขึ้นเกมนั้นก่อนแล้วกันนะครับผมตามลำดับเนาะมาขออยู่ในค่าย PG ก่อนวันนี้นะผู้ชมนะครับ เห็นอยู่นะว่าบางคนก็บอกให้แพ็คมาปิดบ้างนะครับอ่ะจัดไป นะครับสวัสดีทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามนะครับรับชมคลิปเพื่อความสนุกความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม มาครับ นี่แมวรัวๆ ปึ๊บ เตะทิ้งเตะขว้างโอ้ยไม่ใช่โยกหมุนทิ้งหมุนขว้าง2หมุนสุดท้ายลัคกี้เนโก เนโกเนโกเรียบร้อยนะจ๊ะ ไปเถอะจบนะครับเต็มคาราเบล ตายเรียบแต่เมื่อวานมันดีนะไปเกมที่2มาต่อกับกำนันสาวนะครับเบ็ด8ของเรา นะครับผมอ่านไปเจอเกมไหนผมจะเล่นเกมนั้นนะสำหรับคอมเมนต์นะครับ ไป แต่ถ้าได้เหมือนเมื่อวานนี่จะดีมากเมื่อวานแตกมันมากนะครับ โอ้โห โอ้โหยังไม่เข้าอีกเหรอเอไหม โอ้โห จะเคซี่ให้ได้นี่ไงบ้าตายแล้ว บาท25 บาทไอ้เหี้ยบ้าบอบ้าบอคอแตกไอ้เหี้ยสุดจัด โอ้โหมา Cover Lady นะครับ Lucky Cover Lady นะครับ2เกมแรกบอกเลยว่าจุกจุกนะจ๊ะโอ้โหเหี้ยบ้าบอมากนะครับไอ้เกมนี้ก็เพิ่งเล่นไปไม่ใช่หรอแต่เห็นขอมานะฮะอ่านแล้วเจอก็ต้องกดเข้าเลยนะครับไป เพิ่ง วันนี้ก็แจกโค้ดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปรอประกาศผลใน แฟนเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวประกาศทุกวันเลยไม่ได้โพสต์อะไรเลยในแฟนเพจโพสต์แต่โค้ดช่วงนี้เพราะโค้ดเยอะจริงๆก็ต้องไล่ทยอยแจกออกไปนะครับ เฮ้ยเงียบเลย ยังไงเนี่ย มาเพื่ออัปยศ โอ้ยเหี้ย3เกมแรกอยากจะกรีดออกมา เอาไปเกมที่4แบบงงๆมึนๆแบบไอ้เหี้ยไหวปะวะ แล้วเหลือนี่ 1,200 นี่ได้เบ็ด8 2ไม้เท่านั้น2เกมพอดีเป๊ะถ้ามันเกลือกันหมดนี่เรียบร้อยหายหมด เดี๋ยวนะเบรกก่อนรอบนี้ผมขอจิ้มเองก่อนสาวเกาหลี โอ้3เกมไอ้เหี้ยบ้ามาก หนักเลย หนักเลยท่านผู้ชม อ่ะไป ซึม ไปลุยครับ5หมุนที่แบบว่าไอ้เหี้ย เรียบร้อยโอ้โหวันอะไรวะเนี่ย ตายกันละแบบนี้ท่านผู้ชม โอ้โห ผมเริ่มไม่ขำละแรกๆขำนะครับ เริ่มไม่ขำแล้วตอนนี้ไปเกมสุดท้าย อ่ะผมเอาเกมนี้แล้วกันเหมือนจะเคยเล่นแล้วก็ไม่เป็นไรซัดไปเลย โอ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรจริงเว้ยโอ้โหท่านผู้ชมอ่ะกดไลค์เป็นกำลังใจกันแล้วกันเนาะ โอ้โห สักรอบนะครับ คูณ26มันจะได้ใช้ไหมถามจริง โอ้ ไปเจอกันนะครับวันพรุ่งนี้วันนี้ลาก่อยเจอกันเดือนหน้าท่านผู้ชมนี่ดูไกลปะ เฮ้ย ก็ไม่ทันอยู่ดีทันปะวะทัน600ปึ้งบวก25 บาท โคตรสุดเจอกันทุกคนบ๊ายบายครับ